สวัสดีค่ะ วันนี้พาลุยบ่อแม่เลยนะคะ แม่โข่งไข่กันไว้ เดี๋ยวเราจะมา พามาแกะ อุ้ย ไข่ดูค่ะว่า ไข่แก่ดูยังไง นะ อ่า เราจะเห็นว่า ไข่ไข่เริ่มมี สีดำๆนะคะ เราจะเห็นมองมองเห็นว่ามันสีมันเปลี่ยน เพราะถ้าไข่ยังอ่อนอ่ะยังไม่เป็นตัวไข่เขาก็จะแบบนี้ยังยังไม่เปลี่ยนสียังไม่มีอะไร นะแต่อันเนี้ย มันออกเป็นสีเทาๆเห็นไหมคะ อ่าออกเริ่มออกเห็นเป็นสีเทาๆแล้วนี่ ตรงนี้ก็ออกเทาๆ ตรงนี้ก็ออกเทาๆแสดงว่า ด้านในลูกโข่งเริ่มจะเป็นสีดำแล้ว เก็บเก็บได้แล้วค่ะอย่างนี้นะเก็บได้แล้วเพราะถ้าปล่อยไว้เนี่ย ร่วงลงน้ำ ดูข้างล่าง ข้างล่างจะเป็นแม่โข่งทั้งนั้นเลยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็จะงับ ตัวเล็กหมดค่ะ <laughs> งับเอา ค่ะเราไม่อยากให้ อ๋อ เราก็อยากให้รอดเยอะๆเนาะเราก็ต้องย้ายเขาออกไป อนุบาลไว้ใน กะละมังนะคะกะละมังหรือบ่ออนุบาลก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่นี่เดี๋ยวเราจะไปอนุบาลไว้ในกะละมังก่อน รอให้เพื่อนๆ ไข่ทั้งหลายเขาเริ่ม เอ่อ เริ่มแก่กันเพราะว่าไข่รุ่นรุ่นเดียวกันแล้วค่ะก็จะ ไล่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 กันเนาะเนี่ยไข่เยอะแยะเลย ไข่ไล่ๆกันนะคะ นี่นี่บ่อหนึ่งรอบๆอันนี้เก็บไปหลายรุ่นแล้วนะ ไข่ไว้เต็มเลย ฝั่งนี้ก็มี ค่ะ ไข่ไว้เยอะ แล้วก็จะรอๆกันนั่นรังรังนั้นก็เหมือนจะดำแล้วนะคะนั่นน่ะนั่นน่ะรังนั้นน่ะ เห็นไหมคะเริ่มเริ่มมองเห็นข้างในเป็น สีเปลี่ยนไปอ่ะสีเปลี่ยนไปมันจะสังเกตง่ายค่ะ ถ้าเราไม่เก็บออกนะคะให้ระวังมดแดงอย่างเดียวมดแดงรู้สึกว่ามดแดงจะมาแทะรังนั้นเราอ่ะ เดี๋ยวเราเก็บรังนี้ก่อนเนาะแล้วก็จะ พาไปดูรังนู้น เดี๋ยวเราจะลองแงะดูนะ ว่า มันดำจริงไหมค่ะค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะก็ได้นะเห็นไหมคะเห็นสีดำแล้ว เห็นเด็กๆแล้วนี่ นี่เห็นไหม ดำแล้วค่ะ อ่า โอเค เห็นไหมคะ ดำแล้ว อย่างนี้เราเก็บได้หมดเลย เก็บเอาไปอนุบาลไว้ เพราะถ้าปล่อยให้ลงบ่อลงไปเองอะ ตกลงไปในบ่อ เรากลัวตัวแม่อะ ตัวใหญ่อะค่ะ เขาจะกินเอา เขาจะงับ บางทีเหมือนไม่ได้ตั้งใจกินเนาะ แต่ว่าช่วงเวลาที่เขาตกใจ งับอะ ก็จะโดน ถ้าโดนลูกก็งับเข้าปากไปด้วย กว่าเขาจะคาย เปิดปากอีกทีนึงก็จะใช้เวลานาน เด็กๆก็อาจจะตายได้ ตายอยู่ในปากนั่นแหละ อ่า อันเนี้ยเรา เรา เราเก็บได้แล้ว อันนี้เป็นรังใหญ่เนาะ รังใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะพาไปนับดูว่า เออ มีกี่ตัวนะ เราจะเก็บแงะแงะแงะ อ่า นี่เห็นไหมคะ ได้เลย อืม เดี๋ยวเราไปนับดูค่ะว่ามีเด็กๆอยู่กี่ตัว อุ้ย ไม่ได้ดูกล้องขอโทษที อุ้ย หลุด หลุด โอ้ย หลุดลงไปหนึ่งตัว เดี๋ยวค่อยมาหานะ อ่ะ มากองไว้ก่อนนะ ไม่ได้ถืออะไรมาใส่ ยังอยู่ตรงนี้อีก นี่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  ยังอยู่ตรงนี้ ต้องเบาๆหน่อยค่ะ เดี๋ยว เปลือกเขาเบามาก เปลือกเขาบางมาก อืม ไม่ดูกล้องอีกแล้ว เปลือกเขาบางมาก นี่ อุ้ย อันนี้ฝ่อไปหนึ่งตัว อ่า อันนี้ฝ่อไปอีกหนึ่งตัวเนาะ เนี่ย ริมริมเนี่ยจะฝ่อ ส่วนใหญ่จะฝ่อ ก็มีบ้างค่ะ เวลาเรา ไม่ได้ดูแลเขา สม่ำเสมอนะคะ ถ้ามันรดน้ำอย่าให้ รังไข่แห้ง ก็จะ จะได้ทุกเม็ดแหละค่ะ อันนี้เราว่างมั่งไม่ว่างมั่งนะ นี่ไงตกลงไปตรงนี้ อ่ะ เราต้องตามหา ตามหาลูก ลูกโข่งที่หลุดลงไปอ่ะ งั้นจะโดน เห็นไหมอ่ะ แม่โข่งทั้งนั้นเลย แม่โข่งทั้งนั้นเลย แม่โข่งจะงับเอา มีเชอรี่ก็จะไข่ทิ้งไว้เนาะ ก็จะเหลือไม่เยอะหรอก โดนแม่โข่งงับบ้างอะมั้ง แล้วก็ อันนี้เชอ ลูกเชอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราถ่ายน้ำมันก็จะหลุดไปกับ อ่า น้ำก็ได้ อ่า เจอแล้วค่ะ ต้องเอามาให้ได้ นี่ไง อุ๊ย อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยว โห หลุด หายเข้าไปเลย แป๊บนึงนะ อยู่ใต้ท่ออะ ต้องเอาเครื่องนี้ออกก่อน เขาจะชอบมาออกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ อืม ต้องคอยระวัง อันนี้เราเลี้ยงแบบน้ำใสเลยนะ เอาใสๆเลยอะ ให้ตัวเขาสะอาด กินแต่ของสะอาด ค่ะ โครงน้ำใสก็ไข่ได้เห็นไหมคะ ไข่เต็มเลย เลี้ยงแต่ อ่า น้ำใสอย่างเดียวเลยค่ะที่เนี่ย เราเป็นฟาร์มน้ำใสนะคะ ฟาร์มโข่งน้ำเพชร เราเลี้ยงกันใสๆ เพื่อให้เขา กินอาหาร กินของสะอาด มั่นใจค่ะว่าไม่มีพยาธิ ไม่มีปรสิต เพราะที่นี่ เลี้ยงใสจริงๆ เลี้ยงกันใสๆค่ะ เด็กๆคุ้นกับน้ำใสแล้วด้วย อุ๊ย จะ จะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เขาจะดูติด ติดกับพื้น พื้นโบเลยน่ะ อืม ถ้าดูด แน่นๆน่ะ เพื่อนๆดึงเลยไม่ได้นะคะ ปากเขาฉีก ต้องค่อยๆให้เขา รู้ตัวแล้วก็เขาก็จะปล่อยเอง พอเขาปล่อยนั่นแหละ เราก็จะ ค่อยจับออกมา น่าจะไม่ได้แล้วแหละตัวน้อยเนี่ย มัน มัน มันติดอยู่ในซอก ก็ คงต้องปล่อยไป เพิ่งล้างโบ ถ้าดึงออกก็ อืม อืม เพิ่งจะล้าง เราเปิดท่อล้างอ่ะ น่าจะไม่ได้แล้วตัวน้อยเนี่ยไม่น่าหลุดมือเลยอ่ะ อืม ได้ไหมอ่ะ ไม่ ไม่ยอมปลิวออกมา ออกไหม นี่ ได้แล้ว อ่ะ นี่ไงได้แล้ว อ่า โอเค ไม่กวนแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปนับ กันดีกว่าค่ะว่ารังเนี้ยรังใหญ่นะ ได้กี่ตัว อืม อืม หลุดออกหมดเลย ใส่ไว้ในรัง เดี๋ยวไปนับกัน หล่นอีก หล่นมาตั้งสองตัวน่ะ ต้องจับเบาๆค่ะเพื่อนๆ เปลือกเขาจะยังบางมากๆ บางมากๆเลยค่ะ ไม่งั้นจะเปลือก แตก อันนี้ไม่ใช่นี่ลูกลี่ มาแต่ลูกโข่ง อันนั้นรังฝ่อ เอ้ย บอกให้เบาๆตัวเองทำซะหนักเลยนะ อ่า เดี๋ยวเราไปนับกันว่า จะได้ลูกกี่ตัว เมื่อกี้เรานับไปรังหนึ่งแล้วนะ ได้สามสิบเอ็ดตัว นะ แต่รัง รังนั้นก็ไล่ๆกันเนาะ ต้องเบามาก เบามือมากๆ อย่ามือหนักนะคะ เปลือกเขายังเล็กยังบางมาก อืม ไป ไปนับกัน ต้องค่อยๆเดินค่ะ เพราะก้นบ่อลื่นมากๆ อันตรายมากๆค่ะ เคยลื่นล้มแล้วก็หัวแตกไปครั้งหนึ่ง อุ๊ย อ่ะ เราไปนับกันเนาะ อ่า มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เดี๋ยว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบ ห้า ยี่สิบห้าตัวนะ อืม หมด อืม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อืม นี่ก็น่าจะได้สามสิบนะ ยี่สิบแปดละ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสิบสาม ยังไม่หมด สามสี่ สามสี่ สามห้า สามหก นี้ตัวนิดเดียวเอง สามหก สามสิบเจ็ดตัวค่ะ สามเจ็ด นะ สามสิบเจ็ด อันนี้ตัวเล็กมาก ไม่รู้จะรอดไหมเนาะ สามเจ็ด หมดแล้วค่ะ มันฝ่ออยู่สองใบ ถ้าไม่ฝ่อก็น่าจะอยู่ประมาณ สามแปด สามเก้า หรือสี่สิบตัวเนาะ ประมาณนั้นอะ อ่า ได้ประมาณนั้น นี้มาดูบ่อที่เราเตรียมไว้นะ กะละมังค่ะ กะละมังที่เราเตรียมไว้ นะ อันนี้เมื่อกี้ใส่ไปหนึ่งลังแล้ว ที่บอกว่าลังนี้มี สามสิบเอ็ด เนาะ อันนี้มีสามเจ็ดตัว นี่สามสิบเจ็ด อ่ะ แล้วก็พาเขาลงบ่อไปเลย อันนี้เราใส่ผักตบไว้นะคะ หาผักตบที่มีรากนะ เขาจะเกาะราก เขาจะเกาะรากผักตบ นะ แล้วก็คอยให้อาหารเขา นะ แล้วก็ยังมีผัก ใบตำลงตำลึงอะไรพวกนี้ค่ะ เอามาใส่ได้เลย เขากินแล้วโตไวมากเลยนะ ใบตำลึงอ่ะ มีโปรตีนสูง มีวิตามินสูงมั้งคะ เอ่อ ใบตำลึง เดี๋ยวต้องไปเซิร์ชหารายละเอียดดูว่ามันมีอะไรถึงได้โตไวมาก อ่า อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ สำหรับมือใหม่นะคะ สำหรับมือเก่าก็ไม่ต้องเก่งแล้ว อันนี้เราไว้สอนให้สำหรับมือใหม่เลี้ยง นะ เวลาเจอไข่แก่ ค่ะ บางคนก็ตื่นเต้นนะ <laughs> ดีใจโครงไข่ ไม่รู้จะทำยังไงถูกก็โทรมาถามใหญ่เลย โอเคค่ะ โทรมาได้จ้ะ เพื่อนโทรมาได้ โทรมาได้ อ่า อันนี้บอกเราเพิ่งเตรียมไว้ในนี้มีอยู่ สามสิบเอ็ดกับสามสิบเจ็ด ก็จะเป็นหกสิบแปดตัว ในนี้มีหกสิบแปดตัวเนาะ ไข่สองลัง ได้ลูกโข่งหกสิบแปดตัว เราจะให้เขาอยู่ในนี้ไปจนสักพักหนึ่งอะค่ะ จนเขาตัวดำอะ ตัวดำสนิทเลย ตัวดำสนิทเลย แล้วเปลือกตัวดำสนิทก็คือเปลือกแข็งแรง เปลือกจะแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงระดับหนึ่ง เราค่อยพาเขาไปลงในบ่ออนุบาลที่สอง อันนี้เรียกอนุบาลที่หนึ่ง นะ ละอันนี้เราเปลี่ยนน้ำง่าย เราก็ดูดน้ำออกได้นะคะ ใช้สายดูดแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ การลักน้ำได้ไม่ต้องยกกระมังนะใช้สายดูด ตรงไหนเป็น ขี้คักขี้อะไรเงี้ยเราก็ดูดออกได้เลยนะไม่ต้องไปเท่ายกเท่าเทให้มัน กระทบกระเทือนกับเด็กๆเนาะ นะเนี่ยใบเดี๋ยวไปหาใบ อ่าใบอะไรนะแหนค่ะ อ่าหาแหนมาใส่ แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บเอ่อผักตำลึงนะผักตำลึงมาใส่แล้วก็มื้อเย็นเราก็จะให้อาหาร เสริมของเราวันละครั้งพอค่ะแล้วก็ใบพวกนี้ก็อย่าให้ขาดอ่าเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า อ่า บ่อนี้กี่วันโตได้เท่าไหนเท่าไหนเนาะมาคอยติดตามแล้วกันค่ะใครที่เป็นมือใหม่ก็สนใจก็กดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาด คลิปเอ่อหน้า วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้าหรือเปล่าคะ นะยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้า ค่ะก็นั่นล่ะ เดี๋ยว เราก็จะมาดูกันอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วกันอีกอาทิตย์หนึ่ง ถ้าวันนี้ยี่สิบห้าก็ประมาณวันที่สองวันที่สองหรือวันที่สามนะเอามาดูกันอีกทีหนึ่งว่า เขาโตไหมเขาไปถึงไหนและเขาเหลือกี่ตัว สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ถ้าสนใจ อาหารนะคะ สนใจอาหารสำหรับเลี้ยงหอยน้ำจืดนะคะน้องโข่งน้องขม น้องลี่น้องปังอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่เรามีจำหน่ายให้ด้วยนะคะเป็นอาหารสำหรับกุ้งฝอยแล้วก็อาหารสำหรับหอยโดยตรงเลย นะช่วยช่วยทำให้น้ำเนี่ย ไม่ต้องเสียบ่อยไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราคอยดูกันว่าเราจะเปลี่ยนน้ำกัน อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนกี่ครั้งเนาะอ่าแล้วก็จะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆสนใจอาหารก็โทรเข้ามาได้นะคะสั่งมาได้หรือจะแอดไลน์ก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หก สอง สอง หนึ่ง ห้า ไลน์ชื่อทิปทิปค่ะทักมาได้เลยแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ